สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวที่เกี่ยวกับอาชญากรรมสงครามมาฝากทุกคนกันแต่ว่ามันไม่ใช่อาชญากรรมทางสงครามธรรมดาเพราะมันเป็นอาชญากรรมทางสงครามที่ทำกับทหารฝั่งเดียวกันนั่นเองนะครับถ้าเกิดพูดกันถึงอาชญากรรมสงครามเนี่ยหลายคนก็คงจะนึกถึงการกระทำต่างๆของฝ่ายอักษะในสงครามโลกถูกไหมไม่ว่าจะเป็นค่ายกักกันเชลยชาวยิวโดยพวกนาซีเยอรมนีหรือว่านะครับเหตุการณ์การสังหารหมู่ที่นานกิงโดยกองทัพญี่ปุ่นเนี่ยเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยมันคือการทารุณกรรมเชลยศึกพลเรือนที่ไม่ได้เป็นทหารและคนที่ไม่ได้จับอาวุธขึ้นสู้นะครับผมเหล่านี้เนี่ยทุกคนเนี่ยก็น่าจะเคยได้ยินหรือรู้จักกันดีอยู่แล้วแต่วันนี้เนี่ยนะครับมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสมัยนะครับสงครามเวียดนามไม่ใช่สมัยสงครามโลกนะมันเป็นเหตุการณ์ที่ทหารอเมริกันเนี่ยแหละครับเจตนาฆ่าทหารฝ่ายเดียวกันนะครับผมโดยที่เขาจะใช้คำศัพท์แสลงเรียกการกระทำแบบนี้ว่าการ fracking นะครับผมทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเนี่ยต้องย้อนไปนะครับในช่วงต้นสงครามเวียดนามตอนแรกๆนะครับตอนแรกเนี่ยทุกคนก็รบกันอย่างปกติทหารทุกคนมีกำลังใจนะครับผมเรียกได้ว่าเพิ่งมารบกันใหม่ๆถูกไหมแต่พอเวลาผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับหลายปีหลายปีเข้าเนี่ยทหารที่ประจำการมานานแล้วนะครับเขาก็รู้สึกว่าการรบเนี่ยมันไม่คืบหน้าเอาซะเลยพวกเวียดกงเนี่ยนะครับก็ยังคงเข้มแข็งอยู่และจำนวนก็มากขึ้นเรื่อยๆด้วยนั่นทำให้กำลังใจหรือว่า morale ในการรบของทหารที่รบมานานแล้วเนี่ยนะครับเขาที่เสียเพื่อนไปหลายคนในสงครามบวกกับนะครับได้รับสิ่งเสพติดที่ในยุคสงครามเวียดนามเนี่ยสิ่งที่ทหารอเมริกันหลายคนเนี่ยนะครับเสพมันคือเฮโรอีนนั่นเองและด้วยปัจจัยแย่ๆอีกหลายอย่างรวมๆกันเนี่ยนะครับทำให้จำนวนมากเนี่ยเป็นโรคซึมเศร้าขึ้นมาและนะครับทำให้การตัดสินใจหลายๆอย่างของพวกเขาเนี่ยอาจจะผิดมหันต์ไปเลยก็ได้หนึ่งในนั้นเนี่ยนะครับมันคือการฆ่าทหารพวกเดียวกันเนี่ยแหละทำไมนะครับเขาถึงต้องฆ่าทหารพวกเดียวกันส่วนมากเนี่ยนะครับมันจะเกิดขึ้นจากทหารที่เป็นยศพลทหารเป็นทหารชั้นผู้น้อยเนี่ยนะครับที่ลงมือนะครับกระทำก่อเหตุฆาตกรรมทหารที่มียศสูงกว่าที่เป็นผู้บัญชาการไม่ว่าจะเป็นชั้นสัญญาบัตรหรือชั้นประทวนนะครับผมพวกจ่าหรือผู้กองผู้หมวดเนี่ยมักจะตกเป็นเป้าหมายเพราะอะไรนะครับเพราะพวกเขาเนี่ยในสมรภูมิรบเนี่ยนะครับแน่นอนว่าผู้บังคับบัญชาการเนี่ยต้องออกคำสั่งหลายๆอย่างที่บางทีเนี่ยนะครับมันอาจจะเป็นคำสั่งที่ยากเด็ดขาดและอาจจะสร้างความไม่พอใจกับทหารใต้บังคับบัญชานะครับผมซึ่งพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยมันก็ย่อมมีนะครับคนที่จะไม่พอใจแล้วก็เกลียดชังผู้บังคับบัญชาคนนั้นนะครับผมซึ่งพอเวลาเกิดการต่อสู้ขึ้นในสมรภูมิเนี่ยนะครับมันก็นัวมากเลยถูกไหมต่างฝ่ายก็ต่างยิงกันแล้วมันคือแบบ middle of nowhere มันอยู่ในป่าตรงไหนก็ไม่รู้อะทุกอย่างมันชุลมุนไปหมดนะครับมันจึงเป็นโอกาสเหมาะมากๆในการที่ใครสักคนหนึ่งเนี่ยจะล้างแค้นนะครับคนที่ตัวเองเกลียดเข้าไส้เลยโดยที่จะไม่มีใครเอะใจหรือจับได้ด้วยนะครับถ้าเกิดคนคนนั้นเนี่ยอยู่ดีๆตายกลางสมรภูมิขึ้นมา วิธีที่เขามักจะใช้กันเนี่ยนะครับมันคือการใช้ระเบิดมือเนี่ยแหละครับผมผู้ก่อเหตุเนี่ยนะครับจะอาศัยจังหวะชุลมุนเนี่ยใช้ระเบิดมือหรือว่า frag grenade เนี่ยนะครับปาใส่ผู้บังคับบัญชาการหรือว่าเพื่อนทหารคนที่เขาไม่ชอบหน้าต้องการจะฆ่าเนี่ยพอมันเกิดระเบิดขึ้นเนี่ยนะครับก็ไม่มีใครทราบว่าคนก่อเหตุเนี่ยคือทหารอเมริกันด้วยกันเนื่องจากว่ามันอยู่กลางสมรภูมิเนี่ยนะครับใครๆก็ต้องคิดว่าเป็นระเบิดของพวกเวียดกงแน่นอนนอกจากสมรภูมิแล้วเนี่ยอีกที่หนึ่งที่มักจะนิยมใช้ก่อเหตุกันเนี่ยมันคือเต็นท์นอนของเหยื่อนั่นเองนะครับผมปาระเบิดไปที่เต็นท์มันเลยแล้วให้มันระเบิดตู้มไปเนี่ยก็ไม่มีใครรู้นะครับผมว่าใครเป็นคนทำอาจจะเป็นการซุ่มโจมตีของพวกเวียดกงก็เป็นได้แล้วหลายคนอาจจะถามว่าทำไมถึงไม่ใช้ปืนล่ะปืนเนี่ยนะครับมันอาจจะถูกเห็นได้ง่ายกว่าว่าอาจจะมีคนเห็นเนี่ยว่าเราเนี่ยหันปืน M16 ใส่ผู้บัญชาการแล้วก็เหนี่ยวไกยิงไปเนี่ยทั้งที่เราอาจจะไม่รู้มีคนมองอยู่แต่มันอาจจะมีคนมองอยู่ก็ได้ไงระเบิดเนี่ยนะครับมันเงียบกว่ามันลูกเล็กนะครับมันมองไม่เห็นมันก็สามารถปาจากที่สูงอ่ะลงไปตกอยู่ข้างเหยื่อได้โดยไม่รู้ตัวแล้วมันไม่ต้องดูทิศทางการยิงเหมือนปืนนะถูกไหมถ้าเกิดปืนเนี่ยเรายิงหลังผู้บัญชาการเนี่ยนะครับเขาก็จะรู้เลยว่ากระสุนเนี่ยมาจากด้านหลังถูกไหมแต่ระเบิดเนี่ยมันกระจายไปทั่วทุกทิศทางนอกจากนี้ยังทำลายหลักฐานด้วยนะครับผมลดโอกาสในการหาหัวกระสุนว่าเอ้ยอันนี้เป็นหัวกระสุนของนาโต้นะอันนี้เป็นหัวกระสุนของ AK นะทำให้การก่อเหตุเนี่ยนะครับมันยิ่งแนบเนียนขึ้นไปอีกมันจึงเป็นที่มาของคำว่า fragging ยังไงล่ะครับผมมาจาก frag grenade เนี่ยแหละซึ่งนะครับตลอดสงครามเวียดนามเนี่ยมีเหตุการณ์ fragging เนี่ยเกิดขึ้นทั้งหมดนะครับเขาตีไว้ประมาณ 1,030 กว่าเหตุการณ์นะครับผมซึ่งมีผู้เสียชีวิตถึง 86 รายบาดเจ็บอีกประมาณ 700 นะครับผมก็เรียกได้ว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดาจริงๆเขาเลยต้องมีการแสลงบัญญัติศัพท์กันขึ้นมาเลยนะครับผมเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ่อยมากซึ่งกองทัพเนี่ยนะครับก็คิดวิธีการแก้ปัญหาออกมาเช่นเดียวกันนั่นก็คือการสลับสับเปลี่ยนนะครับผู้บัญชาการให้ประจำการกับหน่วยหน่วยหนึ่งเนี่ยในระยะเวลาที่สั้นลงนะครับอาจจะ3เดือน6เดือนหรือว่าอาจจะ1ปีอะไรแบบนี้แต่ก็จะสลับกันไปเรื่อยๆเพื่อลดความเกลียดชังต่อผู้ใต้บังคับบัญชานั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆและผมก็เพิ่งจะเคยได้ยินเหมือนกันนะเรื่องนี้หากข้อมูลผิดพลาดประการใดเนี่ยผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับวันนี้ฝากไว้สั้นๆไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ